เรื่องมีอยู่ว่าได้มียูทูบเบอร์สาวเกาหลีคนหนึ่งนะครับที่เธอเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์สายท่องเที่ยวแล้วก็ได้มาลองท่องเที่ยวในประเทศไทยพร้อมกับมีความรู้สึกที่หลากหลายกับประเทศไทยมากๆจนกระทั่งวันหนึ่งเธอก็ได้ออกจากประเทศไทยไปท่องเที่ยวในต่างประเทศอย่างเช่นประเทศอินเดียแล้วผมก็ต้องขอบอกเลยนะครับว่าผู้หญิงคนนี้ได้เจอกับเรื่องราวอะไรบางอย่างจนทำให้ตัวเธออยากจะกลับมาใช้ชีวิตในประเทศไทยกันเลยทีเดียวโดยเราก็มาเริ่มต้นตอนที่เธอได้มาท่องเที่ยวในเชียงใหม่กันดีกว่าครับซึ่งบรรยากาศในตอนนั้นผมก็ต้องขอบอกเลยครับว่าเชียงใหม่มีฝนตกหนักมากๆทำให้ตัวของผู้หญิงคนนี้ที่อยากจะออกไปตะลุยหาของกินต้องทำการใส่เสื้อกันหนาวแล้วก็เดินออกไปตะลุยฝนคือเธอเนี่ยรู้สึกลำบากนิดๆเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเธอจะเรียกใช้บริการแกร็บซะมากกว่าแต่ว่าหลังจากที่เธอได้ออกมาเดินเธอก็ได้พูดเลยนะครับว่าตอนนี้ฉันรู้สึกสดชื่นมากเพราะว่าบรรยากาศในตอนนี้มันร่มเย็นแถมยังมีตึกเมืองเก่าๆในเชียงใหม่มากมายมันสวยงามมากมันเหมือนกับศิลปะเลยนะแต่ว่าก็มีบางเรื่องนะครับที่เธอก็รู้สึกไม่ค่อยดีเหมือนกันนั่นก็คือถนนเธอบอกว่าถ้าใครขับมอเตอร์ไซค์ผ่านมาที่ถนนนี้น่าจะเป็นอันตรายน่าดูเพราะว่ามีหลุมมีบ่อเยอะมากพร้อมกับได้เหยียบน้ำเล่นไป 2-3 ทีจากนั้นทางหญิงเกาหลีคนนี้ก็ได้มายังร้านอาหารแห่งหนึ่งแล้วเธอก็ได้สั่งอาหารโดยเป็นผัดไทยในราคา39 บาทแต่ดูเหมือนว่าร้านนี้จะไม่ค่อยถูกใจเธอเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเธอเนี่ยก็ได้เปิดรีวิวดูซึ่งก็เจอรีวิวในแง่ลบมากมายแถมอาหารเรียกน้ำย่อยอย่างมะม่วงกับกล้วยก็ยังมีมดขึ้นอยู่เต็มไปหมดแต่เธอก็ยังเลือกที่จะมาลองขอพิสูจน์ว่ามันจริงหรือเปล่านะกับรีวิวพวกนี้และหลังจากที่ผัดไทยได้มาเสิร์ฟเธอก็พูดนะครับว่าราคามันถูกเกินไปนะเนี่ย39 บาทแต่ว่ามันไม่ค่อยอร่อยเลยฉันรู้สึกว่ามันแห้งเกินไปไหนขอลองใส่พริกหน่อยอาจจะทำให้อร่อยขึ้นแห้งเกินไปจริงๆด้วยฉันคิดว่าฉันจะไม่กินมันต่อแล้วนะนี่ฉันรู้สึกผิดหวังนะเนี่ยที่กินมันไม่หมดฉันว่าฉันจะเปลี่ยนร้านไปกินที่อื่นแทนฉันว่าฉันจะเปลี่ยนร้านไปกินที่อื่นแทนและเธอก็ได้ไปเช็คบิลซึ่งดูเหมือนว่าราคามันจะไม่ใช่39 บาทนะครับเพราะว่าจานที่เธอสั่งเนี่ยเป็นผัดไทยกุ้งในราคา120 บาทส่วนผัดไทยธรรมดาจะเป็น39 บาทเธอก็ได้บอกนะครับว่าเอาจริงๆเรื่องราคาฉันไม่เกี่ยงหรอกแต่ถ้าไม่อร่อยเนี่ยก็จัดไปและเธอก็ได้เปลี่ยนไปกินอย่างอื่นโดยร้านต่อไปที่เธอได้ไปนั่นก็คือร้านต้มยำกุ้งที่เธอบอกเลยนะครับว่าร้านนี้มันอร่อยมากแถมยังมีราคาเพียงแค่60 บาทเท่านั้นแต่พอได้มาถึงกุ้งก็ดันหมดอีกจึงทำให้เธอได้ต้มยำไก่มาแทนในราคาจานละ50 บาทกับข้าวไข่เจียว35 บาทแต่ก่อนที่จะได้กินเธอก็ได้พูดถึงประสบการณ์กับการลองกินอาหารไทยของเธอนะครับว่าเธอรู้สึกชอบอาหารไทยมากคือในตอนแรกเนี่ยฉันรู้จักอาหารไทยเพียงแค่ผัดไทยเท่านั้นแต่ว่าพอได้มาไทยแล้วก็ได้ลองกินอาหารไทยที่หลากหลายมันจึงทำให้ฉันรู้สึกติดใจรสชาติของอาหารไทยมากๆอาหารไทยมันอร่อยมากเลยและเธอก็ได้ลองชิมต้มยำไก่พร้อมกับได้พูดว่าเปรี้ยวสดชื่นมากอร่อยดูเหมือนว่าเธอจะติดใจอาหารไทยจริงๆนะครับเนี่ยจากนั้นในวันต่อมาตัวเธอก็ยังคงต้องผู้หญิงเกาหลีคนนี้ก็ยังคงท่องเที่ยวในเชียงใหม่อย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นการไปชมช้างหรือว่าการไปลองคาเฟ่ต่างๆในเชียงใหม่ต้องบอกเลยครับว่า เธอคนนี้รู้สึกชื่นชอบกับความหลากหลายในเชียงใหม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารหรือว่าเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวแต่ก็ยังไม่หมดแค่นี้เพราะว่าเธอก็ยังคงได้ท่องเที่ยวในประเทศไทยอีกหลากหลายที่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแม่กำปองหรือว่าการไปดูดาวที่เชียงดาวซึ่งโดยรวมแล้วมันก็น่าประทับใจมากๆและพอผู้หญิงเกาหลีคนนี้ได้อาศัยอยู่ในไทยมาสักพักเธอก็ได้ขอออกไปลองหาความท้าทายใหม่ๆโดยเธอก็ได้ไปหลากหลายประเทศไม่ว่าจะเป็นไต้หวันญี่ปุ่นแต่ว่าประเทศที่ดูเหมือนว่าจะทำให้เธอรู้สึกคิดถึงประเทศไทยมากๆนั่นก็คือประเทศอินเดียนั่นเองคือเรื่องมีอยู่ว่าตัวเธอก็ได้เดินทางมาอย่างประเทศอินเดียซึ่งเมืองที่เธอได้มาเนี่ยนั่นก็คือเมืองชัยปุระและผมก็ต้องขอบอกเลยนะครับว่าเรื่องนี้มันก็ได้เกิดขึ้นตั้งแต่ตอนเริ่มเลยนะครับคือตอนที่เธอกำลังเดินเปิดโทรศัพท์อยู่ณสถานที่แห่งหนึ่งในชัยปุระจู่ๆก็ได้มีคนขับรถตุกๆคนหนึ่งที่เขาเนี่ยได้มาเดินพูดคุยกับเธอพร้อมกับได้เสนออะไรบางอย่างเขาบอกว่าสวัสดีคุณกำลังจะไปไหนหรอคุณมากับผมไหมผมเนี่ยขอเงินแค่20 รูปีเดี๋ยวผมจะพาคุณไปร้านร้านหนึ่งผมเป็นคนขับรถของที่นี่มา10 ปีแล้วซึ่งเธอก็ได้ตอบกลับไปนะครับว่าไม่เป็นไรฉันอยากจะเดินเองนะเขาจึงได้บอกกับเธอต่อว่าฟังผมนะที่นี่เดินไม่ได้หรอกเพราะว่ารถอะมันติดมากหากคุณมีสถานที่ที่ต้องการจะไปเนี่ยเราจะพาคุณไปในราคาที่เหมาะสมผมจะพาคุณไปถ่ายรูปสวยๆทำวิดีโอและคนอื่นๆเนี่ยก็ใช้บริการรถเราด้วยนะซึ่งเธอเองก็ดูจะกลัวๆจึงได้ตอบตกลงไปและระหว่างที่นั่งอยู่บนรถเขาก็ได้ชวนเธอคุยแบบว่าหลากหลายอย่างมากๆจนเธอก็ได้คิดในใจนะครับว่าฉันรู้สึกไม่ชอบเลยพวกเขาเอาแต่พูดว่าไปดูของสวยๆกันเถอะมันอึดอัดมากๆคือเธอเนี่ยก็รู้สึกอึดอัดมากๆจนกระทั่งพอได้ลงจากรถเธอก็ได้พูดเลยนะครับว่าในที่สุดฉันก็รอดแล้วโอ้ my god นี่มันบ้ามากเลยนะเนี่ยจากนั้นเธอก็ไปร้านร้านหนึ่งซึ่งร้านที่เธออยากจะไปก็ดูเหมือนว่าจะเป็นร้านขายอาหารอะไรสักอย่างที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆในชัยปุระและพอเธอได้เข้ามาถึงเธอก็บอกเลยนะครับว่าที่นี่มีกลิ่นหอมหวานมากทำให้รู้สึกอยากจะลองกินดูมากเลยจากนั้นเธอก็ได้สั่งเครื่องดื่มชนิดหนึ่งนะครับซึ่งเธอเองก็ได้กินด้วยความรู้สึกที่อร่อยอร่อยแต่ว่าความรู้สึกของเธอมันก็อยู่ได้ไม่นานเพราะว่าระหว่างที่เธอกำลังยืนกินก็ได้มีคนขับรถตุกๆคนเดิมนะครับที่เขาก็ได้มาเสนอเธอว่าจะพาเธอไปที่นั่นที่นี่จนเธอเนี่ยชักสีหน้าขึ้นมาแบบว่ารำคาญมากๆพร้อมกับได้บอกกับคนขับรถตุกๆคนนั้นว่าฉันต้องการจะพักผ่อนนะฉันไม่ไปไหนหรอกเขาก็ได้ตอบกลับเธอนะครับว่านั้นผมจะพาคุณไปโรงแรมโอ้โหเรียกได้ว่าตื้อกันหนักมากๆเธอก็ได้ตอบกลับเขานะครับว่าไม่เอาไม่เอาฉันจะนั่งแท็กซี่เขาก็ได้ตอบกลับเธอไปเราเนี่ยถูกกว่าแท็กซี่อีกนะซึ่งตัวเธอในตอนนี้ก็มีความรู้สึกที่อึดอัดแล้วก็ลำบากใจมากๆจนเธอคิดในใจเลยนะครับว่าหยุดเถอะได้โปรดแต่ว่าชายคนนั้นเนี่ยก็ไม่ยอมคือเขาเนี่ยก็พยายามจะตื้อเธอแบบว่าให้ไปกับเขาให้ได้จนตัวเธอก็เริ่มที่จะทนไม่ไหวเลยตะโกนไล่เขาไปแต่ว่าเขาก็ไม่ยอมอีกบอกได้เลยครับว่าเขาจะเอาให้ได้เธอเลยบอกไปว่าโอเค60 รูปีตกลงไหมผมว่าเธอน่าจะรู้สึกรำคาญนะครับก็เลยแบบให้มันจบๆไปเธอจึงไม่ปฏิเสธแบบว่าตรงๆแต่ว่าขอลดราคาแทนและในระหว่างที่นั่งอยู่บนรถทางคนขับตุกๆก็ได้พูดชมเธอใหญ่เลยนะครับว่าคุณเนี่ยคือคนเกาหลีที่สวยที่สุดที่ผมเคยเห็นเลยนะ อะไรประมาณนี้จนเธอก็ได้บอกกลับไปนะครับว่าคุณเลิกโกหกได้แล้วฉันรู้นะว่าตอนนี้คุณกำลังทำธุรกิจของคุณมันไม่ใช่เรื่องจริงคือเรียกได้ว่าเหลี่ยมจัดจริงครับคนขับตุกตุกคนนี้และเธอก็ได้มาถึงร้านอาหารแห่งหนึ่งซึ่งคนขับรถตุกตุกก็ได้มาด้วยนะครับรู้สึกว่าตอนนี้เขาจะกลายเป็นผู้นำทัวร์ของเธอไปเรียบร้อยแล้วแถมตัวเธอเองเนี่ยก็รู้สึกรำคาญแต่ว่าก็แบบอยากให้เรื่องมันจบๆไปเธอก็ได้ยอมนะครับจากนั้นคนขับรถตุกตุกคนนี้ก็ได้พาเธอนั่งชมนู่นชมนี่ว่าแบบไอ้นี่คืออย่างนี้นะอันนี้ทำมาจากขี้วัวที่เนี่ยสวยมากเลยถ่ายรูปหรือเปล่ามันคือการนำทัวร์ดีๆนั่นเองแล้วเธอก็ได้ตอบไปนะครับว่าฉันไม่ถ่ายรูปหรอกแต่อยู่ๆเขาก็ได้หยิบกล้องถ่ายรูปมาถ่ายให้เฉยเลยจนเธอก็รู้สึกงงมากพร้อมกับมีท่าทางที่แบบว่าปงแล้วอะครับคือสีหน้าของเธอบอกเอาไว้ชัดเจนเลยนะครับว่าตอนนี้ร่างกายเธอเหมือนร่างไร้วิญญาณและในที่สุดผู้หญิงชาวเกาหลีคนนี้ก็ได้มาถึงพระราชวังแห่งหนึ่งจากนั้นเธอก็ได้เยี่ยมชมที่นี่ด้วยความรู้สึกที่ไม่โอเคมากๆเพราะว่าพระราชวังที่เป็นสถานที่สำคัญของประเทศมันมีขยะอยู่เต็มไปหมดคือเรียกได้ว่าคนอินเดียเนี่ยเขากินตรงไหนเขาก็ทิ้งตรงนั้นจนเธอบอกเลยนะครับว่าเธอรู้สึกไม่สบายใจมากเธอไม่ชอบเลยที่พวกเขาทำกันแบบนี้แต่ว่าก็ยังมีบางสถานที่ที่เธอชอบอยู่เหมือนกันโดยเธอเนี่ยก็ได้ขึ้นไปบนดาดฟ้าของพระราชวังพร้อมกับได้มองลงมาซึ่งมันก็สวยงามมากมันคล้ายๆกับอิตาลีเลยนะคือเธอดูจะชอบบรรยากาศของที่นี่นะครับเธอเลยจึงได้มีความคิดที่จะเที่ยวชมต่อซึ่งมันก็ต้องซื้อตั๋วเข้าไปชมและเธอก็ได้มาเจอกับไกด์คนหนึ่งเขาก็ได้บอกกับเธอนะครับว่าราคาค่าตั๋ว150รูปีแต่ว่าค่าไกด์นำทัวร์เนี่ย400รูปีรวมกันเป็น550รูปีตกลงไหมผมจะนำเที่ยวคุณ1ชั่วโมง550รูปีรวมทั้งหมดตกลงไหมและพอเธอฟังเธอก็ได้คิดอยู่สักพักพร้อมกับได้ปฏิเสธเขาไปนะครับไม่เอาอ่ะฉันแค่อยากจะเดินเล่นๆและแน่นอนครับว่าคนอินเดียเขาก็ไม่ยอมเพราะเขาก็ได้ตามตื้อเธอเหมือนกับคนขับตุกๆคนนั้นเขาพูดว่านี่คุณรู้ตัวไหมคุณกำลังพลาดโอกาสที่ดีที่สุดอยู่นะจนเธอก็ได้พูดกลับไปนะครับว่าฉันแค่อยากจะอยู่คนเดียวในตอนนี้ฉันขออยู่คนเดียวเธอซึ่งก็ต้องบอกเลยครับว่าไกด์นำทัวร์คนนี้เขาตามเธอแบบว่าไม่หยุดจริงๆจนเธอก็เริ่มที่จะทนไม่ไหวแล้วก็ได้พูดขึ้นมาอีกครั้งฉันรู้สึกเหนื่อยมากๆฉันเกลียดสิ่งนี้จริงๆพร้อมกับได้เดินหนีไกด์นำทัวร์คนนี้ซึ่งเธอเนี่ยก็ได้ซื้อตั๋วไปคนเดียวจากนั้นก็ได้เดินขึ้นไปชมบนพระราชวังแห่งนี้ด้วยความรู้สึกที่วิวทิวทัศน์ที่นี่มันดีมากผู้หญิงชาวเกาหลีคนนี้ดูจะชอบบรรยากาศกับวิวทิวทัศน์ที่นี่มากๆและระหว่างทางที่กำลังจะกลับเธอก็ได้เจอกับเด็กคนหนึ่งนะครับที่กำลังขายข้าวเกรียบอยู่จนเธอเนี่ยรู้สึกสนใจจึงได้ถามราคาเขาไปเขาก็เลยตอบกลับมาว่า50รูปีแต่ว่าประเด็นมันก็อยู่ตรงนี้แหละครับคือร้านนี้ก็ได้มีคนอินเดียที่เป็นคนท้องถิ่นมาซื้อด้วยซึ่งคนอินเดียท้องถิ่นก็ได้จ่ายไปในราคาแค่20รูปีเท่านั้นและเรื่องนี้เองมันจึงทำให้เธอรู้สึกโกรธมากๆวันนี้ตั้งใจจะหลอกกันตลอดเลยใช่ไหมเธอได้ถามกับคนอินเดียท้องถิ่นนะครับว่าเมื่อกี้คุณจ่ายไปเท่าไหร่หรอและดูเหมือนว่าคนท้องถิ่นคนนั้นจะดูเป็นคนดีนะครับเขาก็ได้พูดอะไรบางอย่างกับคนขายไปพร้อมกับได้ตอบกลับเธอว่าใช่ผมจ่ายแค่20รูปี พอเธอได้ยินเนี่ยเธอก็คิดในใจว่าไอ้นี่มันเป็นคนเลวจากนั้นเธอก็ได้หนีร้านนี้ไปในทันทีด้วยความรู้สึกที่โกรธมากๆแล้วก็พูดเลยนะครับว่านี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมคนถึงไม่อยากมาที่อินเดียตอนนี้ฉันรู้สึกแย่มากฉันรู้สึกแย่จริงๆพวกเขาเอาสิ่งดีๆออกไปจากที่นี่พวกเขาทำลายที่นี่ฉันรู้สึกแย่เกินกว่าจะอยู่ที่นี่แล้วคือต้องบอกเลยนะครับว่าผู้หญิงเกาหลีคนนี้รู้สึกเสียความรู้สึกมากเพราะอย่างที่ผมได้บอกไปว่าเธอดูจะประทับใจกับวิวทิวทัศน์กับบรรยากาศที่สวยงามของอินเดียแห่งนี้แต่ว่าพอเจอเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นทั้งคนขับตุกตุกไกด์อินเดียหรือว่าสิ่งสกปรกกับคนหลอกลวงเต็มไปหมดมันจึงทำให้เธอรู้สึกเสียความรู้สึกมากๆและก่อนที่เธอจะออกจากพระราชวังแห่งนี้ก็ได้ไปเจอกับเด็กคนหนึ่งนะครับที่ได้ขายข้าวเกรียบเหมือนกันเธอจึงได้ถามไปว่าเท่าไรหนูน้อยและเด็กคนนั้นก็ได้ตอบกลับเธอว่า30รูปีครับและก็แน่นอนครับว่ามันก็เป็นเรื่องเดิมเลยเพราะว่าเธอเนี่ยก็ได้รู้ราคาอยู่แล้วว่ามันแค่20รูปีนั่นมันก็หมายความว่าเด็กคนนี้ก็ได้โกหกเธออีกแล้วเธอจึงคิดเลยนะครับว่านี่ขนาดเด็กยังโกหกอีกเหรอเนี่ยจากนั้นเธอก็ได้ตอบกับเด็กคนนั้นไปว่าฉันรู้นะมันแค่20รูปีแล้วก็ได้เดินหนีเด็กคนนั้นซึ่งเด็กคนนั้นเนี่ยก็วิ่งตามเธอแล้วก็บอกนะครับว่าอ่ะ20รูปีก็ได้ สุดท้ายเลย10รูปีแล้วพอเธอได้ยินคำว่า10รูปีเนี่ยเธอก็ได้ถามกลับไปเลยนะครับว่าฮะ10รูปีเหรอตกลงเนี่ย10รูปีคือราคาปกติใช่ไหมเด็กคนนั้นก็ได้ตอบกลับว่าใช่ปกติแค่10รูปีเองจากนั้นเธอก็ได้เดินหนีแล้วก็คิดนะครับว่านี่มันอะไรกันเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับที่นี่ซึ่งเธอเนี่ยก็ได้ออกไปจากที่นี่ในทันทีแล้วก็ได้ไปในสถานที่ต่อไปโดยคนขับรถตุกๆคนเดิมเลยนะครับที่เขาเนี่ยก็ได้แนะนำเธอว่าจะพาไปในสถานที่ที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักสถานที่ดีๆอะไรแบบนี้จนเขาก็ได้พาเธอมายังสถานที่ที่หนึ่งที่มันก็ดูสวยงามและเธอก็ดูจะชอบเหมือนกันแต่ว่าระหว่างที่กำลังเดินชมอยู่ก็ได้มีคนอินเดียคนหนึ่งที่เขาได้มาเตือนเธอนะครับโดยเขาก็ได้พูดว่าคุณต้องระวังคนขับตุกๆสองคนนั้นบางทีพวกเขาอาจกำลังหลอกลวงคุณอยู่พวกเขาจะขอให้คุณไปที่นู่นที่นี่โดยเฉพาะในสถานที่ที่ไม่รู้จักและพวกเขาก็จะขอเงินคุณดังนั้นโปรดจงระวังตัวเอาไว้อย่าไปกับพวกเขาเด็ดขาดถ้าเขาจะพาคุณไปที่ไหนให้ปฏิเสธทันทีเลยนะถ้าเขาจะพาคุณไปต่างจังหวัดเนี่ยคุณห้ามไปเด็ดขาดเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวญี่ปุ่นมาที่นี่เยอะมากแล้วก็โดนหลอกเยอะมากๆเหมือนกันและพอเธอได้ยินเธอก็ได้พูดขอบคุณชายคนนั้นพร้อมกับได้กลับไปยังรถตุกๆซึ่งคนขับรถตุกๆก็ได้ถามเธอนะครับว่าเมื่อกี้คุณคุยอะไรกับชายคนนั้นหรอเธอก็ได้โกหกไปว่าอ๋อเขามาพูดภาษาจีนใส่ฉันซึ่งฉันก็บอกไปว่าฉันไม่ใช่คนจีนแล้วเขาก็ได้ถามเธอต่อว่านี่คุยกันแค่นั้นจริงๆใช่ไหมรู้สึกว่าชายที่มาเตือนเธอคนนั้นเนี่ยเขาจะพูดเรื่องจริงนะครับเนี่ยจากนั้นเธอก็ได้กลับมายังโรงแรมโดยมีผู้โดยสารเป็นผู้หญิงชาวอังกฤษคนหนึ่งที่ได้กลับมาด้วยกันดูเหมือนว่าทั้งสองคนจะสามารถเอาตัวรอดกันมาได้นะครับแล้วตอนที่เธอมาถึงโรงแรมเนี่ยเธอก็ได้คุยกับพนักงานโรงแรมว่าคือพอดีอ่ะมีคนขับรถตุกๆชวนฉันไปในต่างจังหวัดฉันควรทำยังไงดีเขาก็ได้พูดตอบสวนกลับมาในทันที ว่าอย่าไปนะ คุณห้ามไปกับเขาเด็ดขาด คุณรู้ไหมว่าที่นี่มีคนขับรถตุกๆไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถไว้ใจได้ เพราะเราเนี่ยทำงานกับพวกเขามา 5-6 ปีแล้ว ดังนั้นไม่ว่าจะไปที่ไหน เราจะโทรหาคนขับรถตุกๆที่สามารถไว้ใจได้ คนขับรถตุกๆที่นิสัยไม่ดี เราไม่เรียกใช้บริการหรอก เธอก็ได้ตอบกลับเขาไปว่า จริง ๆ ฉันกลัวมากเลย โดยพนักงานคนนั้นก็ได้พูดนะครับว่าคุณไม่ต้องห่วงนะ เราจะไม่ทิ้งคุณ และพอจบเรื่องเนี่ยเธอก็ได้คิดเลยนะครับว่า เธอจะพยายามออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุด พร้อมกับได้เขียนปักหมุดในคอมเมนต์ของเธอนะครับว่า เธอคิดถึงเมืองไทยมากๆ อยากจะกลับไปเมืองไทยจังเลย เรียกว่าเรื่องที่เธอเจอเนี่ยมันหนักหนาแล้วก็น่ากลัวมากๆเลยนะครับ ไม่รู้ว่าถ้าเธอยอมไปกับคนขับรถตุกๆคนนั้น มันจะเกิดอะไรขึ้นกับเธอบ้าง ก็ขอโอกาสกดคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ